อานาเต้คันเปเล่สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาอะฮะอะฮะ Plan with me อีกครั้งนะคะ และแน่นอนนะคะเมื่อน้ำหวานทำรีวิวตัวปากกาอะคริลิกไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาใช้น้องกล่องใหม่และนี่คือสีของน้องทั้งหมดนะคะ ใครสนใจน้องนะคะน้ำหวานเพิ่งทำรีวิวลงไปในคลิปวันที่ สิบหก ธันวานี้เองค่ะ คราวนี้เรามากันที่ plan ของเรากันนะคะน้ำหวานก็ยังอยากจะคงความฤดูหนาวความ festive การเฉลิมฉลองเอาไว้อยู่นะคะ ประกอบกันกับน้ำหวานเพิ่งดูคลิปมาค่ะ มันเป็นคลิปที่เขาทำ compilations ของน้องแมวเมื่อเจอต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะดูป่วนๆ คือน้องกระโดดเข้าต้นไม้ น้องทำต้นไม้ร่วง หรือว่าเจ้าของพยายามจะให้ต้นไม้อยู่สูงๆค่ะ มันกลายเป็นแบบ challenge accepted คือน้องพยายามจะกระโดดให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อจะไปทำลายต้นคริสต์มาสให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ของน้ำหวานก็เลยจะเอียงๆนิดนึงค่ะ พอ draft ทรงต้นไม้ให้มันเอียงๆแล้วนะคะ เราก็เริ่มค่อยๆมาทำตัวต้นสนทีละชั้นค่ะ หลังจากคิดอยู่นานนะคะว่าใช้ใบสนแบบไหนก็ตัดสินใจว่าให้มันเหมือนเอ่อไอศครีมที่ละลายทีละชั้นทีละชั้น เสร็จแล้วก็ draft รูปดาวไว้ตรงยอดนะคะ แล้วก็เริ่ม draft เป็นรูปแมวค่ะ แมวที่น้ำหวานจะเอามาใส่ที่ต้นไม้ของน้ำหวานนะคะ จะมีอยู่สี่แมว จะมีตัวหนึ่งคือเป็นแมวของคุณยายนะคะ แต่น้ำหวานก็ชอบเล่นกับเขามากเลย อีกสองตัวเนี่ยคือที่น้ำหวานเคยเลี้ยงแต่เขาก็ได้ตายจากไปแล้วนะคะ และหนึ่งตัวแน่นอนค่ะ ข้าวตูที่น่ารักของเราค่ะ และนี่คือสีที่น้ำหวานจะใช้ระบายต้นไม้ของน้ำหวานนะคะ น้ำหวานไม่ใช้สีเดียวระบาย เพราะว่าน้ำหวานมีความรู้สึกว่าถ้าสีเดียวระบายความขึ้นคลื่นอาจจะเห็นไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำสลับสีจะได้เห็นถึงความละลายละลายความขึ้นคลื่นของต้นไม้ได้ ดูความเข้มข้นและความสวยงามของสีนั่นสิ สมแล้วที่เจ้าเป็นลูกรักคนใหม่ของข้าพเจ้านะจ๊ะ เกือบลืมอ่านถ้อยคำไพเราะนะคะเขาบอก To tell you the truth, until now I didn't enjoy writing poetry that much, but now I'm enjoying it. I might even say that writing poetry is my reason for living. เป็นนักเขียนนะคะ ชื่อว่าคุณชุนทโร่ค่ะ ได้เขียนลงไปในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า A Poet's Feelings ว่าในตอนแรกเขาก็ไม่ได้มีความสุขสนุกสนานกับการเขียนกลอนนะคะ แต่ตอนนี้คือชอบมากจนเป็นสาเหตุที่มีชีวิตอยู่เลยค่ะอ่านแล้วเข้าใจแล้วก็ถมได้ค่ะ ตอนแรกที่ถมคือเขาเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่านแล้วไม่เข้าใจก็เลยถมไปแบบไม่รู้สึกผิดนะคะ ตอนนี้อ่านเข้าใจแล้ว แต่ก็เอ่อเพราะภาพของเรามันต้องการให้ครบน่ะ ก็เลยถมไปแบบผิดขึ้นมานิดนึง หากต้นสนไร้ซึ่งดาวก็เป็นเพียงต้นสนไม่ใช่ต้นสนของวันคริสต์มาสนะคะ เราต้องเติมดาวให้น้องด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มลงสีน้องแมวในชั้นที่หนึ่งนะคะ แมวตัวแรกที่กำลังพยายามตะปบ Christmas light อันนั้นอยู่นะคะ คือเจ้าทองค่ะ เจ้าทองเป็นแมวของคุณยายน้ำหวานนะคะ คุณยายคนนี้เป็นคุณยายที่เป็นพี่สาวของยายแท้ๆของน้ำหวานนะคะ ก็เป็นแบบชาววังอะค่ะ คุณเจ้าทองเนี่ยเธอก็จะแบบว่าเอี้ยมเฟียมตามประสาชาววังไปด้วย จะลุกจะเดินจะนั่งก็นวยหน้าดุจเป็นแม่พลอยในสี่แผ่นดินนะคะ ตัดฉากมาที่น้องแมวตัวที่สองที่โผล่ มาตรงกลางต้นสนนะคะนั่นคือปังปอนค่ะเป็นแมวตัวแรกที่น้ำหวานมีโอกาสเลี้ยงเองเลยปังปอนเป็นแมวสามสีค่ะจริงๆแล้วมาแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงค่ะตอนนั้นเราอยู่ประถมอยู่นะแล้วก็เป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากๆค่ะน้ำหวานก็ได้ยินเสียงแมวแบบลูกแมวอ่ะจนพอเช้าวันต่อมาค่ะคุณป้าข้างบ้านอ่ะเขาก็ไปเจอลูกแมวนะคะแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าแม่แมวอ่ะคงจะคาบลูกแมวหนีแต่อาจจะคาบไม่หมดอะไรเงี้ยอาจจะฝนตกหนักมากๆเราก็เลยทำความสะอาดน้องนะคะแล้วก็ตั้งไว้ที่เดิมก่อนกะว่าเดี๋ยวแม่เขาจะมาเอาแต่เราก็รอจนแบบตกเย็นเลยนะคะแม่เขาก็ไม่ได้มาเอาแล้วน้ำหวานตัดสินใจว่างั้นน้ำหวานเลี้ยงไว้ที่บ้านน้ำหวานก่อนแล้วคุณป้าข้างบ้านก็คอยช่วยว่าแม่แมวจะมาเอาเมื่อไหร่ซึ่งก็ไม่ได้มาเอาเลยนะคะตัวต่อมาค่ะที่กำลังนอนหมอบอยู่นะคะตัวนั้นคือเปียกปูนค่ะเปียกปูนน้ำหวานเลี้ยงตอนมาพิษณุโลกค่ะเป็นการเลี้ยงน้องแบบเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงตัวนี้ตั้งแต่ต้นจริงๆน้ำหวานน่ะตั้งใจจะไปรับแมวอีกที่หนึ่งมาเลี้ยงแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเดินโซซัดโซเซแล้วแบบแผลเต็มตัวเลยอะค่ะเวอะหวะมากๆมาเจอน้ำหวานน้ำหวานดูลักษณะขนแล้วอะค่ะก็คือเป็นเปอร์เซียแต่ตัวเขาอะคือขี้เลื้อนกินอะไรเงี้ยแบบมีเชื้อลงเชื้อราตอนแรกก็คิดว่าเขาอาจจะหลงมาจนแบบว่ากลายเป็นสภาพแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายก็รู้ว่าเขาโดนปล่อยที่วัดแถวๆโบสถ์ค่ะก็เลยให้คนช่วยคุยกับพระให้ค่ะว่าน้ำหวานขอเอาไปเลี้ยงแทนได้ไหมเพราะว่าวัดมีหมาเยอะเกินไปน้ำหวานว่าน้องอยู่ไม่ได้และนี่คือสภาพเปียกปูนช่วงแรกๆอันนี้คือมันไม่มีแผลเวอะนะคะตอนแรกคือแบบแย่มากพอน้ำหวานพาน้องไปหาหมอก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วน้องเป็นโรคร้ายค่ะแล้วก็ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่เกินสองปีตามที่คุณหมอบอกเราก็เลยสันนิษฐานกันว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของไปปล่อยเพราะว่าจ่ายค่ารักษาไม่ไหวน้องก็ตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเขาให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีที่สุดในช่วงบั้นปลายชีวิตผลก็คือเขาอยู่กับน้ำหวานได้ตั้งสี่ปีแน่กลายเป็นเจ้าแมวขนฟูตัวโตแบบนี้นะคะจนช่วงที่เขาป่วยหนักๆเขาค่อยผอมลงอีกทีนึงเขาดูเป็นแมวที่สุขภาพดีจนน้ำหวานคิดว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายน้องก็ต้องจากไปนะคะหลังจากเสียใจได้อยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนค่ะเจ้าข้าวตูก็มาค่ะซึ่งข้าวตูก็มาแบบเหมือนเดิมเลยคือเหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจที่ว่าฉันจะซื้อตัวนี้ฉันจะอะไรเงี้ยค่ะน้องเกิดจากแม่ไม่รักคือไม่รู้เพราะอะไรว่าแม่เขาจู่ๆก็ไม่ให้เขาดื่มนมค่ะแต่ว่าพี่น้องเขาได้ดื่มหมดเลยแล้วตัวเขาก็เลยแคะแกรนที่สุดใช่เขาตูเคยแคะแกรนที่สุดในหมู่พี่น้องนะคะน้ำหวานก็เลยเอามาเลี้ยงจากลูกแมวที่ตัวเหมือนลูกหนูนะคะจนกลายเป็นลูกลิงแล้วก็กลายเป็นแมวแล้วก็กลายเป็นลูกหมูในและลูกสาวคนเล็กของป๊าป๊าในปัจจุบันค่ะหลังจากที่น้ำหวานวาดเจ้าแมวสี่ตัวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำหวานก็ลงส่วนที่เป็น background ค่ะจะเห็นได้ว่า template มันดูไม่เหมือนเดิมเนอะปกติจะมีคำว่า lesson plan reflections มี goals มี to do ใช่ไหมคะนี่ไม่มีเลยเพราะว่าในสัปดาห์ที่น้ำหวานทำอยู่เนี้ยค่ะน้ำหวานจะสอนเด็กจริงๆแค่สองวันค่ะหลังจากนั้นน้ำหวานก็เดินทางมากรุงเทพชั้นตรงยอดของต้นสนก็คือจะเป็น lesson plan นะคะและที่เหลือที่น้ำหวานทำแถบๆเอาไว้จะเขียน to do list เตือนความจำว่าอย่าลืมทำอะไรนะจ๊ะก่อนที่จะกลับกรุงเทพ ใส่เงาให้กับกล่องข้อความนิดหน่อยนะคะ กลัวมันจะกลืนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็แปะชื่อของเดือนค่ะ December เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ